สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ค่ะ ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับคุณชัญญาภากรพัฒน์
ค่ะ
และดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราค่ะ ได้ทาง 2 ช่องทางด้วยกัน คือที่ True Vision ช่อง 72 Speed Channel นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือ
ค่ะ
www.speedchannelthailand.com ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ของ Speed News นะคะก็ยังอยู่ที่ประเด็นร้อนของข้อเสนอเครือข่ายแท็กซี่นะคะเมื่อวานนี้เรามีสัมภาษณ์คุณวิทูล
ค่ะ
แนวพานิชไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะทางกระทรวงคมนาคมนะคะก็ออกมาบอกค่ะว่าจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาข้อเสนอนะคะของเครือข่ายแท็กซี่นะคะให้เข้มข้นกันยิ่งขึ้นค่ะในขณะที่ประธานสหกรณ์แท็กซี่สยามค่ะก็ยังยืนยันว่าไม่ว่าจะผลสรุปออกมาเป็นเช่นไรนะคะก็ยังจะตรึงราคาค่าโดยสารไปจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้บอกภายหลังการร่วมหารือกับคุณอารักษ์ชนทานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณณัฐวุฒิใสเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคุณวิทูลแนวพานิชประธานสหกรณ์รถแท็กซี่สยามในฐานะประธานกลุ่มเครือข่ายรถแท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครและข้าราชการที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะทำความเข้าใจร่วมกันระหว่างกระทรวงและแท็กซี่ค่ะ ในการหาแนวทางการปรับโครงสร้างราคาก๊าซ NGV การปรับขึ้นราคาค่าโดยสารในอนาคตรวมถึงรับฟังข้อเสนอของแท็กซี่นะคะว่ากระทรวงนั้นจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อที่จะพิจารณาข้อเสนอเครือข่ายของแท็กซี่ใน3เรื่องด้วยกันนะคะนั่นก็คือการไม่ปรับราคาไปจนถึงสิ้นปีนี้การขอขยายอายุรถแท็กซี่จาก9ปีเป็น12ปีและเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือการคัดค้านการนำรถยนต์ประหยัดพลังงานมาตรฐานสากลหรือว่า Eco Car มาทำเป็นรถแท็กซี่นะคะโดยจะมีอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานรวมไปถึงตัวแทนนักวิชาการตัวแทนแท็กซี่และเครือข่ายผู้บริโภคเข้าร่วมด้วยนะคะซึ่งคณะทำงานชุดนี้นั้นก็จะหาข้อสรุปในเร็วๆนี้กันแล้วนะคะ
ค่ะส่วนทางด้านของนายวิทูลแนวพาณิชย์ประธานสหกรณ์รถแท็กซี่สยามคณะทำงานจะหารือร่วมกันนะคะเพื่อสรุปแนวทางภายใน1เดือนซึ่งเครือข่ายแท็กซี่ที่มีสมาชิกทั้งหมด 40,000 ถึง 50,000 คันยืนยันค่ะว่าจะตรึงราคาค่าโดยสารไปจนถึงสิ้นปีนี้เพื่อชี้ให้เห็นนะคะว่ากระทรวงพลังงานไม่ควรขึ้นค่าราคา NGV ระหว่างนี้ค่ะและจะเสนอเรื่องขอขยายอายุรถแท็กซี่จาก 9 ปีเป็น 12 ปีซึ่งหากภาครัฐเห็นด้วยผู้ขับแท็กซี่จะตรึงราคาค่าโดยสารออกไปเช่นกันค่ะโดยอยากจะให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะดึงงบโฆษณาให้กับผู้ขับขี่แท็กซี่ซึ่งอาจตั้งเป็นกองทุนก็ได้นะคะซึ่งนายอารักษ์ก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นอกจากนี้ทางภาครัฐยังควรพิจารณาคืนภาษีสรรพสามิตให้กับผู้ซื้อรถแท็กซี่จำนวน 100,000 บาทเช่นเดียวกับนโยบายรถคันแรกเพราะจะทำให้เจ้าของแท็กซี่มีต้นทุนลดลง ทำให้การคิดค่าเช่าลดลงด้วยค่ะและก็จะทำให้รายได้ในภาพรวมของรถแท็กซี่นั้นดีขึ้นอีกด้วยก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะอีกประมาณ1เดือนนะคะน่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดของข้อเสนอที่เสนอมา
หลายๆคนหลายๆฝ่ายก็มีหลายความคิดเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสรุปอะไรออกมาเนี่ยก็จะต้องเป็นเสียงมติเอกฉันท์นะคะว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะไปดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เป็นกระแสออกมาก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวกับปัญหารถติดค่ะที่อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่ตำรวจจราจรนะคะตั้งด่านระหว่างวันค่ะซึ่งล่าสุดนี้นะคะทางด้านตำรวจนครบาลได้ออกกฎนะคะห้ามด่านตรวจกวดขันวินัยจราจรในตอนกลางวันเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดค่ะพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูแลงานจราจรออกมาตรการปฏิบัติแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเวลากลางวันโดยมีคำสั่งยกเลิกตั้งจุดว43นะคะด่านตรวจกวดขันวินัยจราจรหรือการงดด่านในช่วงเวลากลางวันค่ะแต่หากมีงานของฝ่ายปราบปรามก็ให้ไปร่วมกับฝ่ายปราบปรามโดยให้ตั้งในช่วงเวลากลางคืนหลังเวลา
ค่ะ
21 นาฬิกาแล้วเน้นในเรื่องเมาแล้วขับและ 12 ข้อหาหลักรวมถึงปัญหาอาชญากรรมค่ะ นอกจากนี้นะคะในถนนเส้นเดียวกันก็ห้ามตั้งด่านซ้ำซ้อนค่ะหากรถติดให้ปล่อยเป็นช่วงๆหากติดแล้วต้องปล่อยที่สำคัญคือห้ามมีการทุจริตอย่างเด็ดขาดส่วนความผิดทั่วไปเฉพาะเหตุนะคะซึ่งหน้านี่ก็สามารถจับได้แต่จะไม่มีการซุ่มจับใดๆทั้งสิ้นและยังคงให้ใช้ใบเตือนแทนใบสั่งต่อไปยกเว้น 12 ข้อหาหลักจะมีการออกใบเตือนโดยเมื่อออกใบเตือนแล้วบกจรนะคะจะเก็บข้อมูลผู้ที่ออกใบเตือนไปก่อนหน้านี้และหากพบว่าการกระทำผิดเนี่ยซ้ำในข้อหาเดิมอีกจะมีการปรับหนักเต็มอัตราทั้งนี้ใบเตือนอยู่ระหว่างสั่งพิมพ์นะคะหากเสร็จเมื่อใดก็จะใช้เมื่อนั้นซึ่งจะอยู่นอกเหนือจาก 12 ข้อหาหลักส่วนเรื่องทะเบียนรถป้ายแดงก็ได้สั่งการให้ชะลอโดยการว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะคะและก็ให้แนะนำการปฏิบัติเนื่องจากกรมการขนส่งยังไม่พร้อมในส่วนนี้ค่ะก็คุณผู้ชมที่ฟังอยู่อาจจะชะล่าใจนะคะว่าตอนนี้มีใบเตือนนะไม่ใช่ใบสั่งแต่ใบเตือนหลายๆใบกลายเป็นใบสั่งได้นะคะ
นะคะ ค่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่เขาบอกว่าต้องเป็นประเด็นถกเถียงกันมาเนิ่นนานเรื่องประเด็นของการตั้งด่านตรวจเนี่ย
ใช่
ทำให้รถติดนะคะเป็นบางทียาวเป็นกิโลเลยนะคุณกวางเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังจุดนิดนึงนะคะว่าจุดที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรเนี่ยก็ยังไงคุมเข้มกันนิดนึงนะคะเอาละค่ะยังอยู่ในเรื่องราวของการจราจรค่ะทางบกจรเองนะคะก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นโยบายใหม่ๆเกิดขึ้นอีกละงานนี้จะใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีมาช่วยนะคะในการตรวจจับทั้งเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจจราจรที่อาจจะมีการกระทำความผิดกันเกิดขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งผู้ขับขี่เองนะคะหากกระทำความผิดเนี่ยตอนนี้นะคะมีนวัตกรรมแล้วนะคะใช้กล้องปากกามาบันทึกภาพระหว่างการทำงานด้วยนะคะพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบชน.
รับผิดชอบงานด้านการจราจรนะคะในฐานะประธานที่ประชุมงานจราจรได้หยิบยกกรณีที่ตำรวจจราจรนั้นถูกประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนถ่ายรูปตำรวจจราจรที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมในเรื่องต่างๆนะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้มีจำนวนมากเลยคุณกวางอาจจะเป็นเพราะตอนนี้สมาร์ทโฟนนั้น
ค่ะ
มาแรงนะ
ใช่แล้ว
เจออะไรไม่ถูกใจปุ๊บถ่ายรูปเลยนะคะก็เลยส่งผลให้ตำรวจจราจรที่ปฏิบัติตนนั้น ถูกต้องการทำงานก็ลำบากขึ้นนะคะจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่นั้นไปจัดหากล้องปากกามาใช้บันทึกภาพระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านกวดขันวินัยการจราจรค่ะ โดยกล้องดังกล่าวนะคะสามารถติดไว้ที่กระดุมเสื้อชุดเครื่องแบบได้เพื่อที่จะให้สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งไม่ใช่มีแต่ตำรวจจราจรเท่านั้นนะที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะคะผู้ขับขี่บางรายคุณกวางก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจจราจรก็จะมีกล้องติดไว้นะคะเพื่อที่จะได้เห็นทั้งสองฝั่งเลยนะคะทั้งนี้ค่ะแนวคิดดังกล่าวก็จะช่วยผู้ปฏิบัติหน้าที่นั้นเกิดความสบายใจในการทำงานนะคะเบื้องต้นจะจัดหากล้องมาให้หัวหน้าด่านซึ่งเป็นตำรวจจราจรชั้นสัญญาบัตรติดไปก่อนนะคะหากว่าได้ผลดีก็จะมีการขยายผลจัดหามาให้ตำรวจจราจรชั้นประทวนที่ปฏิบัติหน้าที่กันอีกด้วยนะคะติดไปเลยค่ะทั้งนี้นะคะก็ต้องการที่จะปลูกฝังให้ประชาชนนั้นมีวินัยการจราจรในการขับขี่นะคะซึ่งก็มีผลสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาการจราจรด้วยลดการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ป้องกันการเกิดปัญหาอาชญากรรมควบคู่กันไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการนำนวัตกรรมใหม่ๆอย่างเช่นกล้องปากกานี่ก็ถือว่าจิ๋วมากเลยนะติดไปก็ไม่เห็นว่าเป็นกล้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังกันให้ดีๆนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีทั้งกล้องปากกานะคะรวมถึง CCTV นี่ก็มีติดเพิ่มมากขึ้นนะ
ถูกต้องหลายๆจุด
ก็เป็นการ เข้มงวดกับทางด้านวินัยจราจรมากขึ้นนะคะและช่วงนี้นะคะไปต่อกันที่สกู๊ปดีๆจากนิปปอนเพนนะคะในเรื่องราวของสีรถยนต์ค่ะกับสีรถยนต์นิปปอนเพนนะคะวันนี้มาในตอนที่ชื่อว่าสีจริงตอนที่2ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รู้จักเรื่องราวของสีพ่นรถยนต์กับสี Next Primula 2K จาก Nippon Paint ประเภทของสีจริงตอนที่ 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราทำความรู้จักกับประเภทของสีจริงกันไปแล้วถึง 2 ประเภท คือสีธรรมดา Solid Color สีบรอนซ์หรือสี Metallic Metallic Color สัปดาห์นี้มาทำความรู้จักกับสีประเภทที่ 3 สีมุกหรือ Pearl Color ซึ่งเป็นสีที่ยอดฮิตติดตลาด เนื่องจากไม่เพียงทำให้รถยนต์คันโปรดดูดีมีระดับแล้ว ยังบ่งบอกถึงรสนิยม ระดับ High Class สำหรับผู้ครอบครองอีกด้วย สีมุกหรือไมก้า Pearl Color เป็นสีที่ประกอบด้วยผงสีไมก้า หรือมุก อาจจะมีการผสมกับแม่สีที่เป็นสีธรรมดา หรือสีเมทัลลิก โดยลักษณะของสีมุกจะมีความเงางามลึกและใสกว่าสีบรอนซ์ สีชนิดนี้มีหลายคุณลักษณะในการสะท้อนแสง ให้ความรู้สึกสดใสแวววาว เหมือนเลื่อมระยิบระยับ การพ่นสีมุกจะมี 2 ระบบ คือพ่นสีมุก 3 ชั้น และพ่นมุก 2 ชั้น ซึ่งการพ่นจะยากและต้องระมัดระวังกว่าสีเมทัลลิก เนื่องจากการกลบตัวไม่ดี ต้องควบคุมความหนาให้ดี หากเมื่อความหนาเปลี่ยนไป ลักษณะของเฉดสีก็จะแตกต่างกัน ซึ่งรถยนต์ส่วนมากที่ใช้สีมุกจะมีราคาสูง ระดับ Luxury Car ปัญหาการซ่อมสีก็จะมากกว่า เพราะซ่อมแผลเล็กเฉพาะจุด เสี่ยงต่อการเพี้ยนของสีเดิม อาจต้องทำการซ่อมสีทั้งคัน เพื่อให้ได้สีกลับไปดูดีเงางามดังเดิม สำหรับผู้ที่หลงใหลในความเงางามของสีมุกคงต้องกระเป๋าหนักกันพอสมควร แต่เพื่อความหรูหราโดดเด่น หลายคนคงไม่ยอมน้อยหน้ารถคันอื่นแน่นอน รู้จักเรื่องราวของสีพ่นรถยนต์กับสี Next Primula 2K จาก Nippon Paint
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสกู๊ปดีๆจากสีนิปปอนเพนนะคะที่มากันในตอนที่
ค่ะ
2 แล้ว
ค่ะก่อนที่จะไปพักกันนะคะ เรามีกิจกรรมดีๆ จากโครงการกลุ่มสิทธิผล WeCare มาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านที่ได้บริจาคอวัยวะกับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยค่ะ งานนี้นะคะจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะในการไปชมดูคอนเสิร์ตแบบ Bird Bird Show นะคะ พอไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตปุ๊บนี่นะคะ ก็จะได้ส่วนลดพิเศษเลยนะคะตอนนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวเป็นตอนวันของเรายังอยู่นะคะ
อืม
เพียงคุณแสดงความจำนงในการบริจาคอวัยวะนะคะ กับสภากาชาดไทย คุณก็จะได้รับส่วนลด 10%ทันทีเลยนะคะ จากบัตรคอนเสิร์ตในราคา 3,500 บาท 3,000 บาท แล้วก็ 2,500 บาทนะคะ ก็รีบๆไปซื้อบัตรแล้วก็รีบๆไปบริจาคอวัยวะกันด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะคะ เฉพาะที่จุดจำหน่ายไทยทิเก็ตเมเจอร์แล้วก็เมเจอร์ EGV มีจำนวนจำกัดด้วยรีบๆกันนิดนึงนะคะ
ค่ะและช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ ไปดูบรรยากาศของงาน Vigo Cup 2012 นะคะ ซึ่งเป็นงานที่โตโยต้าจัดขึ้นเป็นศึกเซปักตะกร้อค่ะ จะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามชมกันค่ะ